สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี 2565 ของคนลัคนาราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของคนราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ดูดีมากทีเดียวนะคะ ดวงการงานการเงิน โชคลาภและผู้อุปถัมภ์ดูดีมากเลย จะงานหลักงานเสริมก็มีแนวโน้มที่ดี มีผลตอบรับมีผลตอบแทนที่ดี การงานคล่องตัว ด้านรายรับก็ดูดีนะคะ แต่ในด้านรายจ่ายและการลงทุน ช่วงครึ่งเดือนแรกต้องระมัดระวังรอบคอบไว้ให้มากสักหน่อย ในเรื่องของการงาน เดือนกันยายนนี้คนราศีธนูมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีจากญาติผู้ใหญ่ ญาติมิตรคนใกล้ชิดนะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณที่ไปอยู่ในภพพันธุ ได้ตำแหน่งเกษตรตลอดทั้งปีนี้ ช่วยการันตีในเรื่องของผู้อุปถัมภ์และโชคลาภความสำเร็จให้กับคนราศีธนูอยู่แล้วนะคะทำให้การงานคล่องตัวค่อนข้างมาก มีผู้ใหญ่ใจดีให้โอกาส มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ญาติมิตรคนใกล้ชิดแนะนำการงาน แนะนำโอกาสทางการงานการเงิน แนะนำลูกค้าเข้ามาให้ มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างที่หวังอย่างที่ต้องการ จากการมี backup ที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รอบตัว มีโอกาสได้พบลูกค้าคู่ค้า หรือหุ้นส่วนที่ดี เดือนนี้ขอให้หมั่นเข้าสังคมเยี่ยมเยียนญาติมิตรเพื่อนฝูงคนรู้จักนะคะ จะมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีตามมา เดือนนี้มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ โครงการใหม่จากการแนะนำของญาติพี่น้องคนใกล้ชิด แต่อาจจะเป็นงานเป็นโครงการหรือเป็นการลงทุนระยะสั้น หรืออาจจะเป็นการชิมลางดูก่อน เดือนนี้ดาวอังคารมาลอยอยู่ในภพอริควบ2ตำแหน่งเป็นทั้งปราชญ์และราชาโชค ร่วมราศีกับดาวมฤตยูทำให้อาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามาให้แก้ ช่วงครึ่งเดือนแรกมีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากการแก้ปัญหาหรืออุปสรรคที่มีเข้ามา หรืออาจจะเป็นการได้ทรัพย์สินของมีค่าเข้ามา แต่มีโจทย์ยากติดมาด้วย ต้องแก้ปัญหาก่อน หรือต้องเอามาซ่อมแซมก่อน ถึงจะเอามาชื่นชมใช้ประโยชน์ได้ ช่วงครึ่งเดือนแรก พระอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์อยู่ในภพสุภะจัดเป็นการเรียงตัวของดาวที่สวยมากนะคะ มีทั้งพระอาทิตย์และดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่สมพลกัน และพระอาทิตย์ก็ยังเป็นเจ้าของบ้านได้ตำแหน่งเกษตรอีกด้วย แล้วก็ยังมีดาวศุกร์กับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุ และดาวพุธได้ตำแหน่งมหาจักรและราชาโชค ทำให้เดือนนี้คนราศีธนูค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังสูง ตั้งเป้าเอาไว้สูง แล้วก็ออกจะใจใหญ่ใจกล้ากว่าปกติอยู่ด้วยนะคะ เดือนนี้ควรจะมีโชคลาภความสำเร็จที่ดี แล้วก็ควรจะได้มาง่ายๆด้วย แต่ให้บังเอิญว่าเดือนนี้ดาวคู่ธาตุน้ำมาอยู่ในราศีธาตุไฟ แล้วก็มีพระอาทิตย์เข้าไปเสริมแรงของธาตุไฟด้วยทำให้โชคลาภที่ควรจะได้มาถูกบั่นทอนไปบ้าง โชคลาภความสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนแรกที่ควรจะได้มาง่ายๆก็เลยได้มายากขึ้น ก็ขอให้ระวังความผิดพลาดในเรื่องของข่าวสารการสื่อสาร เอกสารสัญญาแล้วก็ขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้าง เดือนนี้อยากให้ใครช่วยอะไรอยากได้รับความร่วมมือได้รับความช่วยเหลือจากใคร ก็ขอให้พูดจาให้เพราะๆถูกหูคนฟัง การงานจะได้ราบรื่นผลงานจะได้ออกมาดียิ่งขึ้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจและความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไป จะทำอะไรก็ขอให้ประเมินสถานการณ์ให้ดีก่อน ระวังจะอ่านเกมไม่ขาดทำให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย เดือนนี้ระวังในเรื่องของความใจใหญ่ใจกล้าใช้เงินเกินตัวเกินกำลังทรัพย์หรือเกินกว่าความจำเป็นเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็ช่วงครึ่งเดือนแรกขอให้ระวังปัญหาเก่าที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือปัญหาที่เกี่ยวกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ หรือญาติมิตรที่ห่างหายไปนานกลับมาสร้างปัญหา มาเบียดเบียนการเงินหรือนำพาปัญหามาให้ หรืออาจจะเป็นความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือโรคเก่าที่เคยเป็น ก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันให้มากทั้งในเรื่องของสุขภาพและในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ใครเตือนใครทักอะไรมาก็ขอให้เก็บมาคิดพิจารณาดูก่อน ว่ามันจริงตามที่เขาว่ามาหรือเปล่านะคะ จะช่วยลดความผิดพลาดแล้วก็ลดโอกาสเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุได้อีกด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรกคนทำงานองค์กรก็ขอให้ระวังปัญหาในเรื่องของสายงานบริหาร ระวังจะมีปัญหากับเจ้านายหรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจ คนค้าขายคนทำธุรกิจส่วนตัวคนทำอาชีพอิสระก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ ระวังความมั่นใจที่มากจนเกินไป ระวังการสื่อสารและเอกสารสัญญากันไว้ด้วย ระวังจะตัดสินใจผิดพลาดแล้วกระทบถึงการเงินเราได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากวันที่ 17 กันยายนไปแล้วพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปส่องแสงในภพกัมมะ เล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตรในภพพันธุ สร้างความปลอดโปร่งให้กับดวงชะตานะคะทำให้ดวงผู้ประถมและดวงการงานสดใสขึ้นมากทีเดียว มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี การงานราบรื่นคล่องตัวผู้ใหญ่เจ้านายให้ความเอ็นดูแนะนำลูกค้า แนะนำการงานแนะนำโอกาสที่ดีทางการเงินการลงทุนเข้ามาให้ มีโอกาสได้พบลูกค้าคู่ค้าหรือหุ้นส่วนที่ดี จัดเป็นช่วงที่เครดิตดี connection ดีมาก การงานก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีผลสำเร็จที่ดี ช่วงครึ่งเดือนหลังดาวพุธและดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุในภพสุภะก็ทำให้คนราศีธนู เหมือนมีสาลิกาลิ้นทองอยู่กับตัวนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้วาสนาอยู่ที่ปาก อยากได้อะไรปากหวานเขาว่าไว้ก่อน รู้จักพูดคุยเจรจา ใช้มัทุรสวาจานำไปก่อน จะค้าขาย present งานเสนองานขายงาน ขอให้ทำให้เต็มที่ เน้นการตลาดทั้งแบบปากต่อปาก และบนโซเชียล หมั่นแวะเวียนเยี่ยมเยือนญาติผู้ใหญ่ ญาติมิตรคนรู้จัก ลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ ลูกค้าปัจจุบัน จะมีผลสำเร็จ มีผลตอบรับที่ดี มีชื่อเสียงที่ดีขึ้น มียอดขายเพิ่มขึ้น ทำกำไรได้มากขึ้นด้วย เงินทองไหลมาเทมาแน่นอนค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังจัดเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภความสำเร็จดีที่สุดของเดือนนะคะ ถ้าช่วงครึ่งเดือนแรกคุณทำมาได้ดีแล้ว ช่วงครึ่งเดือนหลังก็รอรับทรัพย์ได้เลย ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโอกาสรับทรัพย์จากงานเก่า โครงการเก่า เป็นช่วงที่เหมาะมากนะคะ ในการเอาทรัพย์สินของมีค่า มาปรับปรุงใหม่ ประยุกต์ใหม่ให้มีความร่วมสมัยมากขึ้น เป็นช่วงที่เหมาะกับการเอาซอฟต์พาวเวอร์มาใช้ให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมของดีของเด่นประจำท้องถิ่น หรืออาจจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูก็ได้ เลือกเอาที่สนใจ เอาที่เหมาะกับตัวคุณหรือสถานการณ์ มาใช้ให้เต็มที่นะคะ จะสร้างเงินสร้างกำไรให้ได้เป็นอย่างดีเลย เดือนนี้ก็ขอให้ดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารให้ดีด้วย อาจจะมีบางคนบางส่วนที่มีความดื้อดึงสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาได้ ระวังในเรื่องของการสื่อสารและในเรื่องของอารมณ์เอาไว้บ้าง ระวังจะเกิดปัญหาตามมาในหมู่ผู้ร่วมงานได้ อาทิตย์แรกและครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังการตัดสินใจอย่างฉุกละหุกกระทันหัน โดยไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุจากการเดินทาง การทำงาน หรืออาจจะเป็นรายจ่ายฉุกเฉิน ระวังปัญหาไม่คาดคิด ปัญหาเฉพาะหน้า หรือมีเรื่องให้ตกอกตกใจเอาได้ ครึ่งเดือนแรกก็ขอให้วางแผนให้ดีนะคะ ครึ่งเดือนหลังอยากทำอะไรจัดไปให้เต็มที่ได้เลย ราบรื่นคล่องตัวขึ้นมาก เดือนกันยายนนี้ขอให้ทำงานให้เต็มที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจไม่ย่อท้อ เน้นความรอบคอบระมัดระวังเป็นหลัก ระวังในเรื่องของการตัดสินใจหรือความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไป ไม่ทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่น ความสำเร็จจะเป็นของคุณแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเงิน เดือนกันยายนนี้การเงินของคนราศีธนูมีแนวโน้มที่ดีนะคะ รายได้จากอาชีพหลักอาชีพเสริมยังเป็นไปด้วยดี เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็ต้องขอให้ใส่ใจในเรื่องของการเงิน การจับจ่าย และในเรื่องของการลงทุนให้มากสักหน่อย บริหารการเงินให้ดีตั้งแต่ต้นเดือน เข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้ว จัดเป็นช่วงรับทรัพย์ การเงินจะดีขึ้นคล่องตัวขึ้นมาก เดือนกันยายนนี้ในด้านรายรับดูดีอยู่นะคะ แล้วก็ดีมากด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลัง การงานการเงินมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ดวงผู้อุปถัมภ์ก็ดีเลิศทำให้การงานการเงินยังเป็นไปได้ด้วยดี เดือนนี้หมั่นเข้าสังคมเยี่ยมเยียนญาติมิตรเพื่อนฝูงคนรู้จักนะคะ ทั้งที่ติดต่อกันอยู่เป็นประจำและที่นานๆติดต่อกันที ลองติดต่อหาลูกค้าเก่าลูกค้าปัจจุบันและหาลูกค้าใหม่ดูบ้าง จะมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามา ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังในเรื่องของความมุ่งหวังและความเชื่อมั่นที่มากจนเกินไป ครึ่งเดือนหลังระวังในเรื่องของการตัดสินใจอย่างกระทันหันขาดการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ระวังจะอ่านเกมไม่ขาดตัดสินใจผิดพลาดเป็นเหตุให้เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเอาได้ ช่วงครึ่งเดือนแรกรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะขอให้รอบคอบระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเอาไว้ด้วย ขอให้เน้นในเรื่องของการสื่อสารเอกสารสัญญาเอกสารการเงินให้ดีแล้วก็ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการเงินปัญหาเก่าทางการเงินที่อาจจะย้อนกลับมาให้แก้ไข ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเกินความจำเป็นหรือใช้เงินเพื่อรักษาหน้าตา นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังปัญหาเก่าที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ปัญหาที่เคยซุกอยู่ใต้พรมหรืออาจจะเป็นปัญหาที่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองเข้าไปแก้ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอาจจะมีญาติมิตรที่ห่างหายไปนานติดต่อกลับมา นำพาปัญหามาให้มาขอร้องในเรื่องที่ลำบากใจ หรือมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาดลงทุนผิดพลาด แล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองและคนใกล้ชิดให้ดีด้วย เพราะเรื่องพวกนี้ล้วนแต่บั่นทอนการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกของคุณได้ทั้งนั้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมก็ขอให้ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าออกตัวแรงตั้งแต่ต้นมือ จะก้าวพลาดเอาได้ง่ายๆ ค่อยๆทำไปก่อนรอให้แข็งแรงมั่นคงดีแล้วค่อยเริ่มขยับขยายจะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จให้ได้มากขึ้นอีกด้วย ช่วงครึ่งเดือนแรกในเรื่องของการเงินฟังผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดเอาไว้บ้างจะดีกว่านะคะ เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาจะมองออกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณประเมินเอาไว้ ความเป็นไปได้ยังไม่สูงเท่าที่ควร เข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วการเงินราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น พระอาทิตย์ย้ายเข้ามาส่องแสงในภพการงานทำให้ดวงการงานเข้าสู่ช่วงพีค การงานเติบโตก้าวหน้าเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ใหญ่เจ้านายลูกค้าคู่ค้าทำให้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่ดีในสายงาน แล้วพอการงานดีแล้วการเงินก็ต้องดีขึ้นตามไปด้วยแน่นอน จัดเป็นช่วงเวลาทองนะคะเป็นช่วงรับทรัพย์ของคนราศีธนูเลยก็ว่าได้ ครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่มงคลอยู่ที่ปาก มันพูดคุยเจรจามันเสนองานขายงานจัดไปให้เต็มที่ได้เลย ปากหวานเข้าว่าไว้ก่อนเงินทองไหลมาเทมาแน่นอน ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโชคลาภจากการเอางานเก่าโครงการเก่ามาปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ หรือจะเป็นการเอาทรัพย์สินของมีค่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ในมือมาเพิ่มมูลค่า จะเรียกเงินเรียกทองให้ได้เหมือนกัน หรือจะลองเอาความเก่าความโบราณ ศิลปวัฒนธรรม ความร่วมสมัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องลึกลับ ลองเอามาใช้ดูบ้างก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีเหมือนกัน คนทำการค้าเดือนนี้ขอให้ balance ให้ดีนะคะระหว่างความเก่ากับความใหม่เอามาหลอมรวมกันให้ลงตัว สร้างความร่วมสมัยสร้างเทรนด์ใหม่ขึ้นมา จะเข้ากับดวงของคุณในเดือนนี้มากทีเดียว เรื่องของการเงินในเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้เน้นความรอบคอบรัดกุมเป็นหลักนะคะ บริหารการเงินให้ดีเก็บก่อนใช้จะช่วยให้การเงินของคุณมั่นคงมากขึ้นได้ และทำให้สบายอกสบายใจไปได้ตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ ในเรื่องของโชคลาภคนราศีธนูในเดือนกันยายนนี้โชคลาภดูดีมากนะคะ มีทั้งดวงลาภลอยและโชคลาภในด้านผู้อุปถัมภ์สนับสนุน มีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่ดีมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือ ดวงลาภลอยก็ดูดีอีกด้วยเพียงแต่มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วย นักเสี่ยงโชคเดือนนี้ดวงลาภลอยดูใช้ได้อยู่นะคะทั้งต้นเดือนและกลางเดือน แต่เดือนนี้มีดวงทุกขลาภอยู่ด้วยดังนั้นก็ขอให้เสี่ยงโชคแต่พอดีอย่าทุ่มมากจนเกินไป เน้นเสี่ยงโชคเพื่อความชุ่มชื่นหัวใจดีกว่า ครึ่งเดือนแรกรายจ่ายเยอะอยู่บ้างขอให้บริหารการเงินให้ดี โชคลาภจะได้ดียาวตลอดทั้งเดือนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพตลอดทั้งเดือนนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไฟฟ้าความร้อนไฟช็อตไฟดูด อุบัติเหตุจากน้ำอุบัติเหตุจากอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจร และอุบัติเหตุจากสัตว์ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยขอให้เน้นระวังอุบัติเหตุจากไฟนะคะครึ่งเดือนหลังเน้นระวังอุบัติเหตุจากน้ำ อุบัติเหตุจากอบายมุขของมึนเมาสถานที่อโคจร ระวังจะมีเรื่องมีราวทางกฎหมายตามมาได้ ช่วงครึ่งเดือนแรกตั้งแต่วันที่1ถึง17กันยายนก็ขอให้ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองและญาติผู้ใหญ่เอาไว้บ้างนะคะ ระวังโรคหวัดโรคภูมิแพ้ความเครียดปวดหัวปวดตาเจ็บคอร้อนใน อาทิตย์แรกและครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากยวดยานพาหนะการเดินทางและของมีคม หลีกเลี่ยงการเมาแล้วขับหลีกเลี่ยงการขับรถตอนฝนตก ขอให้เช็ครถเช็คลมยางเช็คสภาพยางแล้วก็เช็คระบบแอร์ให้ดีด้วย เพื่อความชัวร์นะคะปลอดภัยเอาไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ วันที่ 6-9 20-22 แล้วก็ 27-30 ขอให้ดูแลจิตใจกันให้ดีด้วยระวังจะกดดันตัวเองมากจนเกินไปแล้วเสียกำลังใจกันเอาได้ ในเรื่องของความรัก คนไม่โสด คนมีคู่แล้ว เดือนกันยายนนี้ดวงความรักของคนราศีธนูจัดว่าดูดีอยู่เหมือนกันนะคะ เดือนนี้คนที่บ้านใส่ใจช่วยเหลือดูแลกันดี ช่วยกันทำงานหาเงินหาทองเข้าบ้าน แนะนำโชคลาภ แนะนำโอกาสดีๆทางการงาน การเงินเข้ามาให้ ช่วงครึ่งเดือนแรกคนราศีธนูมีความคาดหวังสูงทีเดียว แต่ดวงความรักเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวสูง ก็ขอให้ดูแลกันให้ดี หาความพอดีให้เจอ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยขอให้ใจกว้างสักหน่อยนะคะ ไม่เก็บเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเป็นประเด็น ไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งมากจนเกินไป ช่วงครึ่งเดือนแรกขอให้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเอาไว้ให้มาก ระวังความไม่เข้าใจกันเพราะคำพูดการสื่อสาร ระวังในเรื่องของความคาดหวัง แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ หลีกเลี่ยงการปะทะ หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดเป็นอาวุธ เวลาอารมณ์ร้อนขึ้นมาก็แยกย้ายกันไปคนละมุมก่อนนะคะ รอให้ใจเย็นลงแล้วค่อยกลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกันใหม่ บรรยากาศในบ้านจะได้ดีจะได้น่าอยู่นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังดวงความรักดูดีขึ้นมาก บรรยากาศในบ้านก็มีความหวานชื่นปรองดองมากขึ้น มีความร่วมมือร่วมใจช่วยกันทำงาน หรือแนะนำการงานเข้ามาให้ คนที่ทำงานกับสามีภรรยาคู่ครอง ครึ่งเดือนหลังนี้ การงานมีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดี ผลงานดี ชื่อเสียงดีทีเดียวละค่ะ ส่วนคนโสด เดือนกันยายนนี้ ค่อนข้างที่จะมีความคาดหวังสูงไปซะทุกเรื่องนะคะ เรื่องงานก็อยากให้โดดเด่น เรื่องความรักก็อยากให้ดี แต่ช่วงครึ่งเดือนแรก ดวงความรักยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ช่วงครึ่งเดือนแรกอยากให้โฟกัสเรื่องงานก่อน ครึ่งเดือนแรกนี้ถ้าเอาความรักมานำอาจจะพาให้การเงินไม่มั่นคงได้ ช่วงครึ่งเดือนหลังดวงความรักดูดีขึ้นมาก มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่จากหน้าที่การงาน เป็นคนที่หน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดี คนที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลแนะนำโอกาสทางการงาน ช่วยให้ชีวิตและการงานก้าวหน้าขึ้นได้ ไม่ต้องมองหาที่ไหนไกลแล้วค่ะ ลองสังเกตคนที่คุณทำงานด้วย หรือคนที่ติดต่อกันผ่านหน้าที่การงานนั่นแหละค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้บุญกุศลจงเป็นเกราะคุ้มกัน ปกป้องคุ้มครองรักษาทุกท่านให้ปลอดโรคปลอดภัย สุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจหมายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ